เนทันยาฮูชิงลงมือปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เซ่นรัฐประหารล่ม วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ bigwar ผ่าโลก กรุณาแอดไปที่ แอท ไทยมูฟ อันเดอร์สกอร์ อินสติทิวต์ ค่ะ เพื่อจะได้ช่วยกันแชร์ แบ่งปันข่าวสารที่สำคัญที่จะมีผลกระทบกับชีวิตของเราและประเทศของเราอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง มาดูกันตอนนี้สมรภูมิตะวันออกกลาง ฮือฮาอีกแล้วนะคะ เมื่อเนทันยาฮูชิงปลดโยอาฟกาลัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอิสราเอลทันทีเลย หลังฝ่ายความมั่นคงร่วมมือกับกลาโหมค้นสำนักงานนายกรัฐมนตรี และรวบคนสนิทของเนทันยาฮู ขณะที่สื่อก็ลือสะพัดว่าเกิดรัฐประหารในรัฐบาลเนเนทันยาฮู สุดท้ายเนทันยาฮูลงมือก่อนค่ะ ไม่ลังเล เกิดกระแสต่อต้านทั่วไปในหมู่นักการเมืองฝ่ายค้าน กองทหาร และประชาชนคนอิสราเอล ลงถนนกันอีกพรึบเอาแล้วที่เทลอาวีฟ เนทันยาฮูอธิบายการปลดแม่ทัพของเขานะคะ กาลานก็คือแม่ทัพด้านความมั่นคงของอิสราเอล เขาบอกว่ามันมีสาเหตุจากวิกฤตความเชื่อมั่น ความไว้วางใจที่แตกร้าว ค่อยๆเกิดขึ้นระหว่างเขากับกาลัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เขาบอกว่ามีมานานแล้ว แต่มันส่งผลทำให้ไม่สามารถบริหารจัดการความพยายามทำสงครามของอิสราเอลได้อย่างมีประสิทธิผล พูดง่ายๆ ชี้หน้าว่า หนึ่ง รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเป็นอุปสรรคทำให้ไม่ชนะฮามาสและฮิสบุลลอฮ์สักทีนี่หาแพะนะคะ หาแพะ สอง กระแสลือเรื่องรัฐประหาร เพราะว่า หนึ่ง กาลันเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วดูแลฝ่ายความมั่นคงด้วย แต่คนที่มาค้นสำนักงานของเนทันยาฮูและจับจับไปสอบก็ตามไม่ได้ขังก็ตาม จับคนสนิทเนทันยาฮู อันนี้ก็คือฝ่ายความมั่นคงและกลาโหมร่วมมือกันใช่ไหม นั่นแหละจึงเกิดกระแสรัฐประหาร อย่ากันนั้นเลย ตัดไฟแต่ต้นลม ปลดเลย เขาประกาศแต่งตั้งซ้ายเหี่ยวมาแทนนะคะ ยิสราเอลคัตรัฐมนตรีต่างประเทศ คนนี้ไปอาละวาดที่แถวเอ่อสหประชาชาติบ่อยมาก เอาคนนี้ล่ะค่ะ มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมแทนกลันซะ ขณะที่เลือกนายกิเดียนซามารับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศแทน การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้เนทันยาฮูบอกว่าจะส่งเสริมให้คณะรัฐมนตรีสงครามของเขามีความร่วมมืออย่างเหนียวแน่นและสอดคล้องกันมากขึ้น นี่ปรับครม.เลย แต่ครม.สงครามนะคะครม.ใหญ่อยู่ตรงนั้นแหละ เป็นอยู่บนหิ้ง เพราะคนที่ขับเคลื่อนทุกวันนี้คือครม.สงคราม การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เป็นครั้งที่สองค่ะ เนทันยาฮูเคยไล่กาลันออก ตอนเดือนมีนาคมปีที่แล้ว เนทันยาฮูปลดออก เพราะว่าเขาอ้างว่ามีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม เพราะกาลันออกมาวิจารณ์ เนื่องจากว่าเนทันยาฮูพยายามพูดง่ายๆคุมศาลยุติธรรมนะคะ คุมกระทรวงยุติธรรม คุมศาล จะเปลี่ยนกฎหมายจะอะไรต่างๆ แล้วกาลันออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกสื่อ เนทันยาฮูก็เลยปลด ปลดปุ๊บ กระแสต่อต้านทั่วไปหมดเลยนะคะ มีการประท้วงครั้งใหญ่ที่เทลอาวีฟนี่แหละ ตอบโต้การปลดกาลันรัฐมนตรีกลาโหม ดึงดูดผู้ประท้วงชาวอิสราเอลเต็มเลยเป็นแสนนะคะ แต่เรื่องนี้ตอนนั้นเนี่ยเนทันยาฮูยอมเปลี่ยนใจนะคะ ไม่เอ่อไม่เดินหน้าปลดเขาขอให้เขากลับเข้ามา กระแสการต่อต้านก็จางลง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ยอมค่ะ เพราะฝั่งที่ต่อต้านเขารุกหนัก ถึงขั้นจับคนสนิทค้นสำนักงานตั้งข้อสงสัยว่าเนทันยาฮูมีส่วนรู้เห็นกับการเอาความลับทางราชการไปเผยแพร่ภายนอก โดยอำนาจแล้วเนทันยาฮูสามารถทำได้นะคะ แต่กระแสต่อต้านครั้งนี้น่าจะหนักกว่าเดิม เพราะมีกระแสคลื่นที่ไม่พอใจกระจายทั่วกองทัพด้วย เปลี่ยนม้ากลางศึกมิแต่จะพ่ายแพ้ ทหารหลายหน่วยงานก่อวอร์ดประท้วงนะคะ ชักชวนแบบประท้วงไม่รบ นี่หนักนะคะ ถ้าทั้งกองทัพตอนนี้มีหลายหน่วยแต่ไม่ใช่ทั้งกองทัพ ฝ่ายค้านระดมพล คนอิสราเอลลงถนนมาประท้วงคัดค้านการปลดรัฐมนตรีกลาโหมอีกแล้ว แต่เรียกร้องให้เลือกตั้งใหม่ ให้ขับเนทันยาฮู แล้วก็ที่เทลอาวีฟเนี่ยคนเข้าร่วมชุมนุมมากขึ้นเรื่อยๆ น่าจะไปถึงแสนแน่ๆเหมือนครั้งก่อน แต่ว่าอาจจะกลัวขีปนาวุธของฮิสบุลลอฮ์หรือฝั่ง Resistance อื่นๆก็ได้ แต่ตอนนี้ถ้าไปดูที่โซเชียลมีเดียของอิสราเอลเองจะเห็นการประท้วงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เบนนี่กานส์คนนี้ลาออกจากคณะรัฐมนตรีของเนทันยาฮูก่อนหน้านี้นะคะเมื่อต้นปี เขาเป็นอดีตสมาชิกสภาสงครามของอิสราเอลเอง ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การไล่ออกกาลันของเอ่อเนทันยาฮูมาก เขาบอกว่านี่คือการไล่ออกทางการเมือง ซึ่งมันกระทบต่อความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอล เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของบางคน ก็คือฟันฉับ เนทันยาฮูและจริงๆทีมเหยี่ยวเขาด้วยเพราะทีมเหยี่ยวบอกว่าถ้าเนทันยาฮูเนี่ยยอมอ่อนข้อใครก็ตาม จะล้มรัฐบาลเขาก็ไม่กล้าหรือจริงๆเขาก็คือบางกระแสว่าเขาไม่อยากทำแต่กลัวสายเหยี่ยวแต่ท่าทีจริงๆแล้วเขาเหมือนติดซิ่งค่ะ หลังชนกำแพงมีแต่ตอนต้องลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวเป็นตายยังไงก็แล้วแต่เหมือนคนแบบเลือดเข้าตากระแสต้านสูงมากภายในอิสราเอลสายเหยี่ยวอิตามาเบนกเวีย เขาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอลนะคะไม่น่าเชื่อว่าจะไม่รู้ว่ามีการบุกเข้าค้นสำนักงานของนายกอะไรเหล่านี้เขาแสดงความยินดีกับการตัดสินใจของเนทันยาฮูบอกว่าขืนยังอยู่กะลันยังอยู่เนี่ยจะไม่สามารถได้รับชัยชนะในสงครามได้พูดง่ายๆว่าไอ้ที่แพ้ทุกวันเนี่ยเพราะกะลันว่างั้นเถอะแต่กะลันเนี่ยเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนทันยาฮูออกสื่อเลยนะคะว่ารบสเปะสปะไม่มีแผนยุทธศาสตร์ไม่รู้ว่าจะไปจบตรงไหนนี่เป็นโอกาสที่เนทันยาฮูจะขจัดคู่แข่งทางการเมืองรัฐบาลสหรัฐยังไม่ได้แสดงความเห็นต่อสาธารณะที่เป็นทางการนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แต่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเป็นรายงานจากเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่บอกกับสื่อของอิสราเอลนะคะบอกว่าแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของสหรัฐและเจคซัลลิแวนซึ่งเป็นที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐทั้งสองคนนี้ประกาศตัวเป็นไซออนนะคะต่างแสดงความกังวลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวปลดกะลันครั้งนี้แต่ทำเนียบขาวเมื่อเช้านี้เองเพิ่งออกแถลงการว่าอดีตรัฐมนตรีกลาโหมนั้นสหรัฐยอมรับเป็นมิตรที่ดีมีความสัมพันธ์อันดีแต่อย่างไรเสียสหรัฐยังคงสนับสนุนอิสราเอลไม่เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ เนทันยาฮูปลดสหรัฐไม่มีความเห็นยังคงสนับสนุนอิสราเอลต่อไปเนทันยาฮูเนี่ยบาละหัมคลั่งพอสมควรนะคะศัตรูรอบทิศแม้แต่ภายในบ้านของตัวเองข้อสังเกตนับตั้งแต่กะลันไปเยือนวอชิงตันนะคะโดยที่ไม่มีเนทันยาฮูไปด้วยวอชิงตันเชิญกะลันไปถึงสองครั้งครั้งล่าสุดเนทันยาฮู ระงับไม่ให้ไปเอง มีกระแส ว่าจะโค่นเขาเนี่ย คนลงมือคนที่เข้ามาค้นออฟฟิศเขาก็เป็นคนของฝ่ายความมั่นคงมีหรือกลาโหมจะไม่รู้เขาก็เลยตัดสินใจเด็ดขาดเลยชิงลงมือก่อนเรียบร้อยเตะตัดขาเลยก็คือปลดออกเลย ทีนี้เรื่องรัฐประหารจะจริงหรือไม่ก็ตามจริงๆแล้วมีไฟจึงมีควันนะคะกระแสความไม่พอใจในเนทันยาฮูเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาตลอดว่าไร้ฝีมือจนป่านนี้นับปียังไม่ชนะสักที่แก้ปัญหาไม่เป็นแก้ปัญหาไม่ได้รบแบบไม่มีแผนขัดขวางการเจรจาแลกเปลี่ยนเชลยกับฮามาสอย่างจงใจเรียกว่าภายในเนี่ยไม่พอใจเนทันยาฮูกับทีมเหยี่ยวมากมากถึงมากที่สุดเลยแต่เขาเรียกร้องที่ผ่านมาก็คือเรียกร้องให้เจรจาเรียกร้องให้เลือกตั้งใหม่แต่ก็เป็นเรียกร้องทางการเมืองไม่มี การเคลื่อนไหวแบบรุนแรง นอกจากประท้วงนะคะ ประท้วงนี่แหละฝ่ายรัฐเนี่ยรุนแรงกับคนของตัวเองมากกว่าฉีดน้ำทุบตีมีให้เห็นสะพัดในโซเชียล วันนี้น่ะจริงๆแล้วคือฝีแตกแล้วค่ะ แม้เนทันยาฮูจะพยายามสยบเรื่องอื้อฉาวในกองทัพของตัวเอง ว่ามีการขายความลับหรือมีการคอร์รัปชัน แต่เขาสกัดคู่แข่งไปแล้วค่ะ เนทันยาฮูมองกาลันเป็นคู่แข่งนะ ว่ามีใครเอาเขาลงหรือเขาลงเนี่ยคนที่ขึ้นมาน่าจะเป็นกาลัน เปิดทาง เนทันยาฮูเปิดทางแล้วให้สายเหี่ยวคุมเบ็ดเสร็จ ทั้งคณะรัฐมนตรีสงครามและคณะครม.ชุดใหม่ด้วย ปัญหาภายในของอิสราเอลมันแตกนะคะ เห็นชัด ทั้งเศรษฐกิจการเมืองการทหารสะสมมานานแล้ว ตอนนี้ระเบิดแล้วพร้อมๆกันนะคะ ทำให้เห็นลางแพ้ของอิสราเอลมาเยือน ทั้งๆที่ยังไม่ทันได้ลุยกับอิหร่านเลย เนทันยาฮูพยายามลากสหรัฐให้เปิดหน้ารบเต็มรูปแบบ แต่สหรัฐยังยึกยักให้อิสราเอลเป็นกองหน้าลุยก่อน หวังให้เหมือนกับบทบาทของยูเครน แต่เนทันยาฮูไม่เหมือนเซเลนสกี้นะคะ เขาไม่ยอมพังคนเดียว สหรัฐต้องมาเต็มตัว ตะลุยโหดมาแล้วจนนานาชาติทั่วโลกเขารับไม่ได้ ถูกโดดเดี่ยวกดดันอย่างเต็มที่ทุกวันเลย หมายศาลก็ของ ไอ ซี ซี ไอ ซี เจ ก็จ่ออยู่ใกล้ๆหน้าบ้านเนี่ย แต่ถูกห้ามถูกชะงักไว้โดยสหรัฐอยู่ ถ้าปล่อยมาเมื่อไหร่ก็แปลว่าสหรัฐไฟเขียว ยังไงเนทันยาฮูก็ต้องเดินหน้าต่อไป ขยายขอบเขตสงครามให้กว้างใหญ่ จนกว่าสหรัฐอิหร่านจะเปิดหน้าลุยกันแบบจะจะเนทันยาฮูจึงปลอดภัยในอำนาจนะคะ เพราะว่าโลกจะไปสนใจศึกใหญ่นั้น กลิ่นรัฐประหารจริงๆแล้ว อาจเป็นการรู้เห็นของสหรัฐก็ได้ เพราะเริ่มเห็นว่าเนทันยาฮูยากจะควบคุม เอาไม่อยู่เนี่ยในเกมใหญ่ ยิ่งฮิสบอลเลาะห์เคลื่อนไหวไล่ล่าผู้นำอิสราเอล มันก็ยิ่งเข้าทางค่ะ หากเนทันยาฮูเป็นอะไรไป สหรัฐจะชี้ไปที่ใครคะ ถ้าไม่ใช่อิหร่าน เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติ และประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนเราบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ